สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะ วันนี้ผมไม่ได้มาทำกับข้าวนะ แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งที่ผมถ่ายคลิปนะครับทำอาหารทำกับข้าวเนี่ย จะเห็นโต๊ะตัวเนี้ยนะครับ มันคือเซตโต๊ะกินข้าวนะครับ ซึ่งนับระยะเวลาจากที่ผมย้ายเข้ามาอยู่บ้านเนี้ยก็ 10 เดือนแล้วเนาะนะครับ อยากให้มันเข้ากับพื้นอะไรอย่างเงี้ย เข้ากับบ้านเข้ากับ คือชอบสไตล์มินิมอลนะครับ แล้วก็โต๊ะเนี่ยมันเป็นโต๊ะไม้ยางพาราหรือว่าโต๊ะไม้จริง มันจะมี 2 สีนะ อันนี้สีธรรมชาตินะครับ nature กับสีเขาเรียกว่าสีอะไรวอลนัทนะครับ ร้านเนี้ยเขาจะมีอยู่ 2 สีนะครับ ผมซื้อจากร้านเอเวอร์กรีนเฟอร์นิเจอร์นะครับ รู้สึกว่าเขาจะอยู่ภาคใต้ คือเขามาจัดงานเฟอร์นิเจอร์ที่เมืองทองธานี มันใกล้ๆบ้านก็เลยไปแวะดูนะครับ แล้วก็สนใจก็เลยสั่งเข้ามานะครับ อันนี้คือเซ็ตโต๊ะกินข้าวที่ประกอบไปด้วยเก้าอี้โต๊ะแล้วก็ม้านั่ง แต่ว่าแยกซื้อนะครับ การขนส่งของเขาก็คือว่าเขาจะแยกส่วนประกอบต่างๆเลย ให้เรามาประกอบเอง มันจะมีคู่มืออยู่เนาะ อย่างเงี้ย อันเนี้ยทุกตัวเนี่ยคือผมประกอบเองนะครับ ก็คือน่าจะประกอบง่ายอยู่ เพราะว่าดูแล้วมันไม่ยากนะครับ มีอุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่าง หรือว่าเขาก็มีน็อตอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เซตโต๊ะนี้ขึ้นมา ราคาก็ยังถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แพงมากนะครับ อย่างโต๊ะตัวเนี้ยนะฮะความยาว150 เซนเนาะนะครับ มันก็จะ ผมว่ามันโอเคนะ มันก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทไม่ถึง 3,000 นะครับ เฉพาะโต๊ะนะ เฉพาะโต๊ะนะครับ แล้วก็งานโอเคละเอียดนะครับ ไม่มีเสียงดังเอียดอาร์ต ไม่มีเสี้ยนนะข้างบนเนี่ยเรียบเนียนมาก นี่นะครับ ก็จะเนียนโอเคอยู่เนาะลบมุมอะไรเรียบร้อยนะครับ ดูสวยงามเก็บงานละเอียดได้ดี คือร้านเขามันก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะ มีโต๊ะหัวเตียง มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นม้านั่ง นั่งได้ประมาณ 3-4 คนเนาะนะครับ ถ้าเป็นเด็กก็นั่งได้เยอะอยู่นะฮะเนี่ยแข็งแรงอยู่นะครับ เก้าอี้นะครับก็เป็นไม้ยางพาราจริงนะเบาะตัวนี้รู้สึกว่าจะเลือกได้มั้งเป็นสีน้ำตาล สีเทาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลือกได้ว่าเราจะเอาสีอะไรนะครับ ส่วนโต๊ะนี้แข็งแรงมาก ตอนที่ยังไม่ได้ซื้อบันไดเหล็กนะ ใช้โต๊ะนี้ตลอดเลยเห็นไหมขอโทษนะครับขึ้นมาเหยียบให้ดูนะครับ นี่ สบายเลยนะครับนี่คือโต๊ะกินข้าวที่ใช้มาประมาณ 10 กว่าเดือนละใกล้ปีหนึ่งละนะครับ ถ้าใครสนใจไปดูตรงคำอธิบายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของร้านไว้ให้มันมีสินค้าอยู่หลาย ๆ อย่าง อันนี้ไม่ได้อะไรจากเขานะ ก็คือแบบว่าคือใช้แล้วโอเคอ่ะก็เลยมาบอกต่อเฉยๆเผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ